โอ้ยสวยมาก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Newex Channel ครับผม ก็กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายเป็นนานกันเลยทีเดียวนะครับ สามสี่ เดือนนะครับ กับการ Reaction เพลง วันนี้กลับมาพร้อมเพลงที่ท่านผู้ชมนะครับ แนะนำกันเข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพลงที่ท่านผู้ชมแนะนำเข้ามานะครับ ฮักน้อง เพลงนี้ร้องโดย BAY ซิก และก็ SOPHANA นะครับ เป็นนักร้องชื่อดังจากสปปลาวนางเอก เอ็ม วี นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น LALA นะครับ แอบดูโปรไฟล์แล้ว โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังเพลงนี้พร้อมๆกันเลยครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอ้ยสวยมาก โอ้ยสวยจริงครับ ลาล่า
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจะเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา
โอ้ย
เทพธิดาล้วนนางฟ้า
คมกริบ
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า
นางฟ้าจริง
จะคอย่เบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่า
นี โสภณา
จะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้า อ้ายขอสัญญาเด้ baby
ไอ้จากบ้านนาเข้ามาเมืองหลวงมาตามหาฝันในเมืองใหญ่ แต่ได้มาพบแม่น้องคนงามที่คนกล่าวขานกันทั่วไป
โอ้โห
เจ้านั้นมีผัวแล้วไปและเจ้ามีไผแล้วบอกเจ้าเป็นคนเดียวที่อยากจะขอจะขอดูแลเจ้าให้ดี Need you tonight บอกเลยคืนนี้ I'm alright มีเพียงเราสอง
จะ จะ
you and I จะบ่ปล่อยมือเจ้าไปไส
ไม่ผิดหวังจริงๆ
ย
อ้ายคนเดียวที่น้องนั้นรอ อย่าทิ่มให้ใจของน้องมันท้อเพียงอ้ายฮักเดียวเท่านั้นก็พอ
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจะเสน่หา
งามเหลือเกิน
อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่าจะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้า
อย่าอย่าอย่า
อ้ายขอสัญญาเด้ baby SOPHANA นานา อ้ายคนที่เจ้าต้องการเป็นอ้ายได้บ่ล่ะ อ้ายจะเบิ่งจะแยง อยากเอิ้นเจ้าว่าแฟน พร้อมจะเดินควงแขนและเคาะประตูวิวาห์ อ้ายธรรมดาบ่ได้ใส่ทอง ถ้าได้เจ้ามาคงต้องแพงน้องอ้ายชื่อโสวนาบ่เคยใส่มองมีแต่ฮักจริงบ่คิดจะลวงหลอก
อย่า อย่า
ลวงหลอก อืมโสภณานานา
พอคำว่าฮักของอายคำนี้มันเหตุให้หวั่นไหวเก็บคำว่าฮักของอายเอาไว้
โอ้ หืมสาวลาวสุดยอด
ถ้าหากน้องจริงอายนั้นอย่าทิ่มตัวน้องไปมีภัยใจของน้องคนนี้มันคงสลาย
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่า จะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้าอ้ายขอสัญญาเด้ baby
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
โอ
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า
้
จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่เฒ่า จะคอยใส่ใจเจ้าบ่ให้มองเศร้าอ้ายขอสัญญาเด้
จ้า โคตรเท่
baby
สุดจัดสุดจัด อันนี้น่าจะเป็นผู้สนับสนุน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกเจ็ดเจ้านะครับ
งามเหลือเกินจนสะดุดตา งามเหลือเกินจนเสน่หา อยากเข้าไปเข้าไปสบตา เทพธิดาล้วนนางฟ้า
อ้ายพร้อมดูแลจะไปนั่งนอนเฝ้า จะคอยเบิ่งแยงเจ้าไปจนแก่
โอเคครับผมก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงฮักน้อง BAY6IX SOPHANA แล้วก็ LALA นะครับร้องเพลงนี้ ท่านผู้ชมไม่ผิดหวังจริงๆนะครับ สวยมาก นางเอก เอ็ม วี LALA ละลายเลยอะสาวลาวเนี่ยแบบ สุดยอด โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวนะครับอีกนิดนึงตอนนี้นะครับฟางโกะกำลังไปถ่าย เอ็ม วี เพลงเป็นนางเอกมิวสิกของบิ๊กใหญ่แบกือนะครับเป็นนางเอก เอ็ม วี ฟางโกะคน reaction ชื่อดังเหมือนกันนะครับของไทยได้ไปร่วมถ่าย เอ็ม วี กับทีมลูกเขยสายมองอันนี้ก็รอติดตามรอรับชมกันได้นะครับสำหรับฟางโกะเข้าไปดูคลิปที่บิ๊กใหญ่แบกือปล่อยออกมานะครับใส่ชุดบิกินี่ด้วยฟางโกะผมก็ติดตามมานานพอสมควรนะครับก็เป็น แนว reaction เหมือนกันนะครับ ก็ไปศึกษาไปอะไรเยอะแยะมากมายสำหรับคลิปของเขานะครับ โอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากให้ผม reaction เพลงอะไรก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม